ฟังแล้วเนี่ย ท่านเห็นว่า Gen Z เราพัฒนาไปข้างหน้าท่านมั่นใจไหม ในภาวะอย่างนี้ทำอาชีพอะไรก็เสี่ยง แต่ผมมั่นใจว่าท่านไม่มีความเสี่ยงใดๆใน JNC เพราะที่เนี่ย ไอ้ความเสี่ยงใดๆเนี่ยผมแบกรับไว้หมดแล้ว แล้วเราแก้ปัญหาให้หมดเพราะฉะนั้นท่านสามารถทำธุรกิจด้วยความมั่นใจว่าจากนี้ไปเนี่ย ท่านมุ่งมั่นท่านตั้งเป้าว่าจะสำเร็จยังไงแล้วลองใช้แนวกลยุทธ์ที่เรากำหนดเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าในที่สุดท่านจะสำเร็จได้ไม่ยาก ก็ฝากบอกเลยว่า วันนี้ทุกเรื่องเราจะทำให้องค์กรเรามีมาตรฐานองค์กรเราจะสามารถทำให้ท่านเนี่ยเก่งขึ้นเป็นผู้เชี่ยวชาญได้แล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยสามารถใช้เส้นทางใช้โอกาสเนี้ยในการทำให้ท่านเนี่ยมีอาชีพที่มั่นคงได้อันนี้ก็เป็นความตั้งใจที่ผม กล้าพูดเลยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นใน JNC เพราะข้อสุดท้ายที่ผมบอกว่า Five Philosophy ของผมคือนอกจากส่งเสริมสนับสนุนทำให้ท่านมีประสบการณ์มีนวัตกรรมใหม่ๆแล้วทำให้ท่านเข้ามามีความสุขสุดท้ายเลยมันจะมั่นคงยิ่งใหญ่อย่างไรเพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถใช้ JNC เป็นเครื่องมือเป็นเส้นทางเป็นอาชีพเป็นโอกาสของท่านต่อไปขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ